สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพาเพื่อนๆทำลายนี้นะคะ เป็นลายดอกหกมุมกลีบ2ชั้นนะคะ อันนี้เราถักไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำนะคะ ด้ายของเราก็เหมือนเดิมค่ะ NR Soft เส้น 18 นะคะ รหัส 156 ร้านคุณนาฬิการเหมือนเดิมค่ะ มาเริ่มกันเลยจ้า ก็เริ่มแรกก็ขึ้นโซ่7นะคะ ขึ้นโซ่7ทำห่วงเพื่อทำเกสรนะคะสำหรับเกสรเรามีคลิปพาทำนะคะ แต่แยกพาทำนะคะ จะพาทำเป็นกระดุมก็ได้ หรือจะทำเป็นเกสรก็ได้นะคะ อันนี้เราจะทำเป็นเกสรนะคะ เสร็จแล้วทำเป็นห่วงแล้วเราก็จะ X นะคะ X ในห่วงจนเต็มนะคะ เราไม่ได้พันหัวเข็มนะคะ ใช้ X X ไปเรื่อยๆค่ะ จนเต็มห่วง มันจะได้ดอกเล็กดอกใหญ่ก็แล้วแต่เรานะคะ เราจะทำใหญ่ทำเล็กแค่ไหนก็แล้วแต่เรา X ไปเรื่อยๆค่ะ X ไปจนเต็มห่วง ไม่ได้นับนะคะ X ไปเรื่อยๆ X ไปจนรอบจนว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 นจนเต็มคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ จะพาทำจนเสร็จดอกก็จะยาวนิดนึงเพราะว่ามันหลายขั้นตอน เอกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เอกมาจนใกล้จะได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วมันต้องดอกใหญ่กว่านี้นะคะ เกสรจะใหญ่กว่านี้แต่อันนี้มันเล็กนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ ดอกใหม่ ดอกหน้าเอาใหม่ มันไม่มีแบบตายตัวค่ะ ผิดพลาดกันได้นะคะ เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆจะทำให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับแล้วก็ขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็4ลงในตรงนี้นะคะ ด้านหลังของงานตรงนี้4ลงไปค่ะ โซ่3นะคะ ทำทั้งหมด6ช่องนะคะ เราก็ต้องกะให้ได้6ช่องนะคะ ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5ค่ะ ได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะนับดูว่ามันได้เท่าไหร่ละ3 4 5เหลืออีก1ช่อง ขึ้นโซ่3เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สีลงตรงจุดเริ่มต้นของงานตรงนี้ ได้อย่างนี้นะคะ ลองนับดู 1 2 3 4 5 6 ได้6แล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะขึ้นทำกลีบเล็กนะคะ เลื่อนห่วงเข้าไปอยู่ในช่องของโซ่3ก่อน เลื่อนเข้ามาด้านในค่ะ X ค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่2พันหัวเข็มปักลงในช่องนะคะ4ครั้งหลักที่4เสร็จแล้วขึ้นโซ่2แล้วก็ X ลงในช่องเดิมค่ะ แล้วก็ข้ามไปช่องถัดไป X ค่ะ ช่องถัดไปนะคะ X ลงไป แล้วก็ขึ้นโซ่2ทำเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มปักลง4ครั้ง ทำอย่างนี้ให้ได้6กลีบนะคะเสร็จแล้วโซ่2แล้วก็ X ในช่องเดิมค่ะ ได้อย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราได้6กลีบแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่2แล้วก็ X ลงในช่องเดิมตรงนี้ ทีนี้เราก็จะขึ้นโซ่5นะคะ เพื่อทำกลีบใหญ่ โซ่5ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะช้อนจากด้านหลังอย่างนี้นะคะ ช้อนจากด้านหลังตรงจุดเชื่อมต่อของกลีบมันจะมีหลักอยู่ เราก็ช้อนเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็ควักลงไปช้อนเอาไหมขึ้นมา แล้วก็รวบ ทำอย่างนี้ไป ทั้งหมด6กลีบเหมือนกันนะคะ แต่เป็นโซ่5ช้อนตรงหลักตรงนี้นะคะช้อนแล้วก็ควักลงไปดึงไหมขึ้นมา แล้วก็รวบ ทำให้ได้6แถว6ช่องนะคะ จะได้อย่างนี้นะคะ อันนี้คือด้านหลัง ตอนนี้เราได้6กลีบแล้วนะคะ แล้วเราก็ขึ้นกลีบใหญ่แล้วแต่ตอนแรกมันไม่เสถียรมันมัวก็เลยตัดออกนะคะ เดี๋ยวจะพาทำกลีบต่อไปนะคะ อันนี้ทำกลีบแรกไปก่อน โซ่7โซ่7นะคะ เสร็จแล้วก็เอ็กลงตรงนี้ เอ็กลงในช่องถัดไปนะคะ เราจะขึ้นกลีบใหม่แล้วนะก็โซ่8ค่ะโซ่7ขออภัย เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม4ครั้งนะคะ ลงไป แล้วก็ ปลด4ครั้งนะคะ แล้วก็รวบแล้วก็พันอีก4ครั้ง แล้วก็ ควัก แล้วก็ปลด1ปลด2ปลด3ปลด4นะคะ แล้วก็รวบ แล้วก็ทำอีก หลักที่4นะคะ นับรวมกับโซ่นะคะ ปลด4ครั้งเหมือนเดิม แล้วก็หลักที่5ปลด4ครั้ง แล้วก็รวบ หลักที่6ค่ะ อันนี้ได้5หลักแล้วนะคะ แล้วก็หลักที่6 3รวบนะคะ หลักที่7 3 4รวบค่ะ ทีนี้เราก็โซ่7นะคะ ทั้งหมดจะเป็น8นะคะ รวมกับโซ่ อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำจนถึงจุดเริ่มต้นของงานนะคะ ตอนนี้เรามาถึงจุดเริ่มต้นของงานแล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่7แล้ว เราก็จะ X ลงไปในช่องเดิมนะคะ ตรงนี้ X ติดค่ะ เสร็จแล้วก็จะมา X ลงตรง จุดเชื่อมตรงนี้นะคะ X ลงไปก่อน แล้วก็มาลง X โซ่7ตรงนี้นะคะ ทั้งหมด7ครั้งนะคะ 1ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ 2 3 4 5 6 7 8 ได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะ X ไปตามหลัก ทุกหลักนะคะ เสร็จแล้วก็ มา X ตรงโซ่7ตรงนี้นะคะ 8 หลักเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แล้วก็กลีบ ถ้ามันจะ ทำให้มันเกี่ยวกับ ปลายเข็มของเรา เราก็สามารถพับ เข้ามาก่อนนะคะ แล้วค่อย ถัก มันจะได้ไม่เกี่ยวกับปลายเข็มนะคะ เสร็จแล้วก็ X ข้ามไปใน หลัก กลีบต่อไปนะคะ แล้วก็ X 8 ครั้งในโซ่7เหมือนเดิมค่ะ ทำอย่างนี้จนรอบนะคะ เสร็จแล้วก็ X ไปตาม หลักทุกหลักเลยค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆทำดอก นะคะ เป็นคลิปแรก เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาต่อดอก มันเป็น ตัวแรกของลายนี้นะคะ ก็จะตะกุกตะกักนิดนึง ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันก็กดหยุด กดย้อนนะคะ กดย้อนดูใหม่ ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะคะ เพื่อไม่การเป็นการผิดพลาดนะคะ ตอนนี้เรา X มาได้ทุกกลีบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มทำ แถวสุดท้ายนะคะ เราก็จะ X ขึ้นไป อันนี้เป็นกลีบแรกนะคะ X ขึ้นไปก่อน 8 หลักเหมือนเดิมค่ะ พอเราได้8หลัก ตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะขึ้น ตรงนี้โซ่4ค่ะ แล้วก็4ลงในช่องเดิมค่ะ x ลงไปในช่องเดิม แล้วก็ x ต่อไปอีก3หลัก แล้วก็ ขึ้นโซ่4 x ในช่องเดิมค่ะ x อีก3หลัก 3แล้วก็ขึ้นโซ่4แล้วก็ x ลงในช่องเดิม เราจะทำปุ่มเพื่อไว้ เชื่อมต่อนะคะ1กลีบเราจะทำ3ปุ่มเสร็จแล้วเราก็จะ x ต่อไปค่ะ x ลงไปอีก4หลักนะคะเพื่อเชื่อมกับกลีบถัดไป หลักที่3หลักที่4แล้วก็ มาเชื่อมกับกลีบนี้ค่ะ กลีบถัดไปแล้วก็นับขึ้นมาค่ะ1 2 3 4นะคะแล้วก็ เชื่อมติดกันค่ะ อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ x ไปอีก4หลัก เพื่อทำปุ่มเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนจบแถวนะคะ แล้วก็ x ไปอีก3หลักทำปุ่มอีกครั้ง คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆทำดอกนะคะแล้วคลิปหน้า เจอกันตอนต่อดอกนะคะ คำอธิบายอาจจะติดขัดตะกุกตะกักต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันตอนคลิปหน้าตอนต่อดอกนะคะ คลิปนี้ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะจนจบดอก X ลงไป4หลักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เชื่อมกับกลีบนี้ค่ะ แล้วก็นับขึ้นมา4หลักแล้วก็ x เชื่อมติด จะได้แบบนี้นะคะ 1 กลีบจะมี3ปุ่ม ทำจนรอบ ตอนนี้เรารอบแล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมติดกับกลีบแรกนะคะ เราก็จะเอกลงไป เหมือนเดิมค่ะ 4 ปุ่ม ไม่ใช่ ขออภัย 4 หลักค่ะ 4 หลัก เสร็จแล้วก็จะเชื่อมติดนะคะ นับขึ้นมา 4 หลักแล้วก็เชื่อมติด ก็เป็นอันจบดอกนะคะ แล้วก็ตัดไหม จะได้แบบนี้นะคะ 1 ดอก ดอกที่ยังไม่รีดก็ไม่สวยเท่าไหร่ แต่พอรีดแล้วก็จะสวย อันนี้คือรีดแล้วนะคะ เราต่อได้รอบอกแล้วนะคะ เรารีดเรียบร้อยแล้วก็จะออกมา